จ่ายเบี้ยประกัน แบ่งจ่ายได้ไหมนะคะ ถ้าแบ่งจ่าย ประกันยังคุ้มครองเหมือนเดิมไหม หรือว่าประกันก็จะแบ่งจ่ายความคุ้มครองให้เราเหมือนกัน บางคนมีคำถามนี้ในหัวใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้คุยกับเรื่องประกันกับแม่ม่อนนะคะ เราจะมาคุยเรื่องเบี้ยประกันนะคะ การจ่ายเบี้ยประกันชีวิตนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกจ่ายได้ทั้งรายปี ราย 6 เดือน ราย 3 เดือน และรายเดือนนะคะคำตอบก็คือสามารถแบ่งจ่ายได้นะคะ แล้วข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะคะ ข้อดีการจ่ายรายปี 1 ปีจ่ายครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าประหยัดนิดนึงนะคะ ก็คือบริษัทจะมีส่วนลดให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องจำยิบย่อยว่าเอ๊ะเดือนนี้เราจ่ายหรือยังหรืออะไรยังไงก็คือจำเอาเลยว่าอาจจะเคยทำเดือนเมษายนปีนึงก็จ่ายที่เดือนเมษายนครั้งเดียวเลย ก็คือก็จะง่ายในการจำแบบนั้นนะคะแล้วก็ได้ส่วนลดนะคะ ส่วนราย 6 เดือนก็คือนั่นหมายความว่าปีหนึ่งลูกค้าจะต้องจ่าย 2 ครั้งนะคะ ก็คือ 6 เดือนครั้งหนึ่งแล้วก็ราย 3 เดือนก็คือเป็นไตรมาสนะคะ ก็คือ 3 เดือนจ่ายทีนะคะ ส่วนรายเดือนก็คือ เดือนละครั้งตัดบัญชีทุกเดือน แล้วก็ช่วงนี้หลังๆนี้นะคะ ก็จะมีการ หักชำระผ่านบัตรเครดิตด้วยนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ แต่ละบริษัทนะคะลูกค้าก็สอบถามตัวแทนดูของแต่ละบริษัทที่ลูกค้าทำสัญญา แล้วถ้าเราแบ่งจ่ายเนี่ยบริษัทประกันความคุ้มครองยังเหมือนเดิมไหมนะคะ ก็คือตอบว่าคุ้มครองเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมกับ ที่ตอนที่เราจ่ายรายปีเลยว่าลูกค้าหลายคนมักจะกังวลนะคะว่า สมมติตอนที่สมัครทำใหม่ๆนะคะ ก็คือตอนนั้นเราสภาพคล่องดีนะคะ มีเงินก้อนเราจ่ายรายปี แต่พอครบกำหนดชำระเบี้ยปีที่ 2 มานะคะ ตอนนั้นสภาพคล่องเราไม่ดีนะคะ อาจจะมีปัญหาหรือช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะจ่ายเงินก้อนนั้นได้เช่น อาจจะเคยจ่ายเบี้ยอยู่ปีละหมื่นนะคะ ปีละหมื่นเสร็จแล้วพอครบงวดมาเนี่ยรู้สึกตอนนั้นหมุนเงินไม่ทัน จะเปลี่ยนงวด แต่ก็กลัวว่าเอ้ยบริษัทจะคุ้มครองเหมือนเดิมไหมก็คือตอบว่าคุ้มครองเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนงวดการชำระเบี้ยได้นะคะ ก็เราก็สามารถติดต่อตัวแทนนะคะ เพื่อทำเรื่องเปลี่ยนแปลง หรือติดต่อโดยตรงที่บริษัทก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วในการ เปลี่ยนงวดการชำระเบี้ยเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตลอดสัญญาเลยนะคะ ตลอดสัญญายังไงอย่างเช่น อย่างที่ออนยกตัวอย่างนะคะ ปีที่ 1 เป็นรายปีใช่ไหมคะพอปีที่ 2 สภาพคล่องเราไม่ดี เราเปลี่ยนมาเป็นรายเดือนใช่ไหมคะ จ่ายเดือนละ900อย่างเงี้ยจ่าย เสร็จแล้วพอต่อมา ปีที่3อ๋อรู้สึกว่าปีนี้เรามีเงินก้อนอาจจะค้าขายดีขึ้นหรือว่าได้โบนัสมาหรือว่าอาจจะถูกหวยนะคะรู้สึกแบบอยากเคลียร์เบี้ยประกันให้มันจบอย่างเงี้ยฉันจะเปลี่ยนกลับไปเป็นรายปีได้อีกไหมก็สามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะคะโดยที่ไม่กระทบกับความคุ้มครองของเราเลยนะคะเคยซื้อสุขภาพไว้ที่เหมาจ่าย1 ล้านหรือซื้อค่าห้องแบบไหนไว้ก็คือถึงแม้เราจะจ่ายเบี้ยน้อยนิด ที่เรามองดูว่ารายเดือนบริษัทไม่ได้รับเงินจากเราเป็นเงินก้อนเขาก็ยังให้ความคุ้มครองเราเหมือนเดิมค่ะนะคะดังนั้นในส่วนนี้ก็คือให้ลูกค้าสบายใจได้ค่ะก็สงสัยในส่วนไหนนะคะก็ทักทายมาพูดคุยมาสอบถามได้ค่ะที่ประกันบ้านม่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ